สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปเรื่องนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีเรื่องสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 411 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของนะ Tether นะ หรือเจ้ามือรายใหญ่นะ เจ้ามือรายใหญ่ก็ช้อน Tether นะ หรือ USDT นะจำนวน 1.6 พันล้านนะ 1.67 พันล้านนะ ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยก็ 5.7 หมื่นล้านบาท เยอะมากเลยนะ อาจจะเป็นสัญญาณขาขึ้นก็ได้นะ ช่วงนี้นะก็ช้อนมหาศาลนะ เพราะตอนนี้ก็ 38,000 แล้วนะ อาจจะเป็นสัญญาณขาขึ้นเลยนะ มีหลายคนมาฟันธงปีหน้าอาจจะแสน US ใน2ปีแสน US แน่นอนนะ ก็ว่ากันไปนะมาดูข่าวกัน เจ้ามือ Tether นะ USDT นะรายใหญ่เพิ่มการถือครอง USDT นะในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะ เพิ่ม 1.67 พันล้าน ซึ่งเป็นการซื้อ USDT บ่งบอกว่าเจ้ามือกำลังเตรียมที่จะ ซื้อสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีจะช่วยทำให้บิตคอยน์พุ่งแตะ 40,000 ดอลลาร์ได้นะ ตามข้อมูลนะที่บทวิเคราะห์ในโลกออนไลน์ระบุว่าเจ้ามือ Tether รายใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ 9.7% ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ในขณะที่เจ้ามือ USDT เนี่ยเพิ่มมูลค่า 1.67 พันล้านในกระเป๋านะ หากเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยคาดว่าราคาอาจจะ ดันสูงขึ้นเช่นเดียวกันในอดีตนะการ ถือครอง USDT ลดลงเนื่องจากราคา Bitcoin เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับมาก็มีการโพสต์ออกมานะ ก่อนหน้านี้ตามข้อมูลที่สังเกตว่า USDT หรือ Tether น่ะ ประมาณ 3.4% นะ 3.54% ถูกโอนย้ายไปบนแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตนะเดือนสิงหาก็กระจายไปหลายๆ Exchange นั่นแหละนะ และมี USDT ของ Circle 4 จำนวน 0.72% ถูกโอนย้ายไปแพลตฟอร์มคริปโตนะการฟื้นของตลาดคริปโตในช่วงเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นนะตลาดคริปโตก็ เคอเรนซีเนี่ยก็อยู่ช่วงพักฟื้นรุ่นๆดอนๆแล้วสิ้นปีเนี่ยหลังจาก ที่มีข่าว CEO Binance ประกาศลาออก กลับเป็นข่าวที่เหมือนว่าช่วยกระตุ้นตลาดนะ ช่วยปูทางไปสู่ที่จะแตะ 40,000 ได้ในสิ้นปีนี้นะเหลือเวลาประมาณสัก เดือนนะเดือนประมาณ 32-33 วันนะ ตามทวิตเมื่อต้นปีที่ผ่านมาอำนาจการกระจายเงินร่วมกับทรัพย์สินมูลค่า 27 พันล้านดอลลาร์เข้าสู่ ตลาดโลกบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีนะรวมทั้ง การเพื่อลงทะเบียนนะกองทุนนะที่เรากำลังรออยู่กองทุน Bitcoin Spot ETF เนี่ยของสหรัฐนี่คือกองทุน Bitcoin Spot นะอาจจะมีบิตกองทุนอื่นๆตามมามากมายนะอื่นๆ Ethereum หรืออื่นๆตามมานะครับนะ ยักษ์ใหญ่ก็หลายยักษ์เลยนะหลายยักษ์เลยนะ BlackRock นะ มีหลายๆตัวนะ BlackRock Fidelity นะ JP Morgan นะ Morgan Stanley นะ หรือ Goldman Sachs อื่นๆมากมายนะ โอ้โห นี่เฉพาะสหรัฐนะ แต่ตลาดสหรัฐก็ใหญ่นะ แต่ว่าถ้ามี เหมือนบ้านเราเนี่ยก็เตรียมจัดตั้งแล้วนะ เหมือนข่าวที่กสิกรซื้อ ตลาดคริปโต Binance เมืองไทยกำลังจะเกิดเหมือนทั่วโลกเกิดเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะใครยังไม่สมัครสมัครได้นะครับOKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปีกับ 9 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำนะ Gate.io L Bank สายเกมโมบอกโลละครบิทคอยน์มาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ เจอกันใหม่พีหน้านะครับ บ๊ายบาย